แน่นอนช่วงนี้นะครับก็ยังอยู่กับเรื่องของการลงทะเบียนนะครับผมอ่านผ่านๆตา ในกลุ่มหลายๆกลุ่มนะฮะก็จะมีเรื่องของ เอ่อความเข้าใจผิดกันอยู่บ้างนะครับ อาจจะไม่ใช่ผิดแบบตรงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอาจจะแบบมันเป็นความเข้าใจผิดที่อืมก็เลยมาพูดแก้ไขถึงความเข้าใจผิดนะครับข้อแรก การลงทะเบียนนะครับ อ่าคลิปที่แล้วทำไว้เป็นรูปแบบการลงทะเบียนอยู่สามแบบก็คือออนไลน์นะครับ ใช้ใบจ่าย ลงทะเบียนผ่านทางแอป เอส ที โอ ยู ซีซ่า นั่นเองนะฮะแล้วก็แล้วก็มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของ ธนาคารต่างๆด้วยนะครับผมมีหลายคนเลยค่อนข้างจะใช้ รูปแบบผสม ปนเปกันจนแบบเออเขาก็คิดได้นะฮะ อย่างแรกเลยก็คือ ตัวลง แอปพลิเคชันลงทะเบียนแบบนี้นะครับในหน้าเว็บไซต์เนี่ยนะครับผม ถ้าหากคุณไปลงทะเบียนแล้วเวลาคุณจ่ายเงินคุณต้องเอาใบชำระเงินที่ชำระทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่าชำระทางบัตรเครดิตนะครับชำระให้เรียบร้อยสองช่องทางเท่านั้นนะครับในการชำระของระบบออนไลน์ในการลงทะเบียนนะครับผม คุณไม่สามารถลงทะเบียนผ่านทาง ตัวโปรแกรมนี้แล้วคุณไปใช้แอปพลิเคชันชำระได้นะครับผมเพราะว่าตัวระบบนี้มันจะไม่รู้นะครับว่าคุณไปลงทะเบียนในรูปแบบอื่นๆแล้วนะครับเพราะว่า ตัว ลงทะเบียนเนี่ยมันก็เจนตัวบาร์โค้ดใบชำระที่มันจะรู้ได้เองถ้าหากคุณเอาใบนั้นไปชำระ ถ้าคุณไปทำชำระที่อื่นมันจะไม่รู้มันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะครับแล้วมันก็เป็นคนระบบด้วยนะฮะ ที่ฮิตกันนะตอนนี้นะครับก็คือจะเป็น ชำระผ่านทาง แอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆนะครับผม ก็ จริงๆแล้วชำระผ่านแอปมันก็เหมือนเอาใบนี่แหละ ที่ชำระ Pay App Code อะครับ ไปจ่ายที่ธนาคาร แค่เปลี่ยนจากเจ้าที่ธนาคารคีย์ระบบให้เป็นเราคีย์เองนั่นแหละนะครับผมอย่างทางกรุงไทยเราเลือกเมนูจ่ายเงินเหมือนจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้แหละนะครับแล้วเราก็พิมพ์คำโค้ดไปเนาะแปดศูนย์สองหกห้าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เขาก็จะให้พิมพ์ reference หนึ่ง reference สองนั่นแหละนะฮะเราก็พิมพ์ ref หนึ่งก็คือตัวข้างบนเนี่ยทั้งหมด ref สองก็คือตัวข้างล่างเนี่ยนะครับ เหมือนกันเด๊ะๆเลยไม่ว่าจะเป็นธนาคารไหนก็แล้วแต่ของกรุงศรีธนาคารทหารไทยกสิกร อันนี้มันคือรูปแบบการลงทะเบียนรูปแบบหนึ่งนะครับถ้าหากคุณเลือกจะจ่ายผ่านทางแอปพลิเคชันตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปทำมันก็ได้นะฮะ ถ้าหากว่าคุณไปลงแล้วแต่คุณยังไม่ชำระเงิน คุณก็สามารถ ยกเลิกได้นะครับยกเลิกใบชำระเงินผ่านทางอีตัวระบบนี้ได้นะครับผม สามารถยกเลิกใบชำระเงินที่ชำระผ่านทางระบบเอ่อที่ไปที่ลงทะเบียนผ่านทางนี้ได้นะครับโดยไม่กระทบต่อวิชาที่คุณลงทะเบียนผ่านทางช่องทางอื่นๆไปแล้วนะครับ ก็อยากจะให้เข้าใจนิดนึงว่ามันคนละระบบ ระบบมันไม่ได้เชื่อมต่อกันทั้งหมดนะฮะ คุณลงผ่านทางระบบออนไลน์ตัวนี้แต่คุณไปจ่ายตัวนี้ ระบบตัวนี้มันก็ไม่รับรู้ด้วยนะครับว่าคุณจ่ายไปแล้วหรือยังนะครับจนกว่าคุณจะไปเอาใบที่ระบบมันปริ้นออกมาเนี่ยไปจ่ายมันถึงจะรู้นะครับ ดังนั้นคุณจะลงทะเบียนทางไหนคุณก็เลือกเอาเลยสักทางหนึ่ง คุณไม่ควรจะผสมว่าลงตัวนี้แต่ เอามาจ่ายด้วยวิธีเอาใบนี้ไปจ่ายหรือว่า ชำระผ่านทางตัวแอปของธนาคารมันจะไม่รู้เรื่องกันนะครับดังนั้นถ้าหากคุณลงทางนี้แล้วไปเอาชำระผ่านทางแอปมันจะไม่รู้เรื่องเลยว่าคุณจ่ายแล้วหรือยังนะครับผมนอกจากว่าคุณเอาใบที่มันเป็นเจนระบบของมันเองไปจ่ายมันถึงจะรู้เรื่องนะฮะ ข้อที่สองคือเรื่องของแผนการศึกษานั่นเองนะครับ ข้อแรกนะฮะเรื่องของการเลือกแผนนะครับ ไอ้แบบประเมิน ตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเลือกแผนนะเทอมนี้นะครับผม แบบประเมินก็แค่ประเมินว่าเราเหมาะสมกับแผนแบบไหนนะฮะกหนึ่งกสองกสามไม่ใช่การเลือกแผนนะครับมันแค่แบบประเมินเพื่อให้เรารู้ว่าเราเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมกับแผนอะไร ย้ำมันแค่เป็นแบบประเมินไม่ใช่การเลือกแผนนะฮะก่อนที่จะลงทะเบียนแบบเนี้ยมันจะมีแบบประเมินลิงก์ขึ้นมา แล้วก็เป็นปัญหาของทุกๆเทอมแล้วก็ถามกันทุกๆเทอมด้วยนะครับ เวลาที่เราจะลงทะเบียนเนี่ย คลิกนี้มามันก็จะเด้งแท็บนี้มาเนาะเป็นแท็บแบบประเมินถ้าทำในคอมก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราจะเห็นดูว่ามันคนละคนคนละแท็บ แต่ถ้าว่าเป็นเบราว์เซอร์ในโทรศัพท์ คนที่ไม่ค่อยเก่งเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ที ก็จะไม่รู้เลยว่า เราจะไปเลือกหลายแท็บยังไงในแต่ละเบราว์เซอร์นะครับอันนี้ก็อยากจะให้ลองศึกษาอยู่นิดนึง อย่าง ตัว Android ส่วนใหญ่จะเป็น Google Chrome เนาะผมก็ทำวิธีไปละในไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับวิธีการปิดแท็บเนี้ย แบบประเมินเนี่ย คือแบบประเมินมันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องทำก็ได้ ปิดไปแล้วเราก็สามารถลงทะเบียนได้ตามปกตินะครับ อย่างที่สองก็คือการเลือกแผนการศึกษา มันเป็นการเลือกแผนรายวิชานะครับแต่ละวิชาเลือกไม่ซ้ำกันก็ได้ เขาไม่ได้บังคับนะครับว่าสามชุดวิชาที่คุณลงต้องเป็นแผนเดียวกัน สามวิชาสามแผนก็ได้เขาไม่ได้บังคับนะครับว่าต้องแผนเดียวกันทั้งหมด แล้วการเลือกแผนเราต้องเลือกทุกๆเทอมนะครับ ไม่ใช่เลือกครั้งเดียวแล้วใช้ได้ตลอดกาล ละนานเทินอันนี้ก็ไม่ใช่เด้อ ดังนั้นอ่านให้ดีๆเงื่อนไขข้อแรกเลยข้อกำหนดการเลือกแผนการศึกษาข้อแรกเลย ไอ้นี่หน้าเว็บอ่าอันนี้ไม่ได้มโนเองนะฮะหลายคนอาจจะไม่เชื่อ แกเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย ผมแค่นักศึกษาเหมือนกันผมก็ไปดูข้อมูลจากในหน้าเว็บไซต์ของมหาลัยนี่แหละนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะในแต่ละภาคการศึกษานักศึกษาสามารถเลือกแผนการศึกษากหนึ่งกสองสามแต่ละชุดวิชาที่เหมือนหรือต่างกันได้เห็นไหม ข้อแรกมันก็บอกไว้แล้วว่าเขาไม่ได้บังคับนะครับ อย่างหนึ่งก็คือการเลือกแผนการศึกษาเนื่องจากว่าตามข้อแรกเนาะมันเป็นการเลือกแผนตามชุดวิชา ดังนั้นถ้าคุณยังไม่ลงทะเบียนคุณจะเลือกแผนยังไงล่ะครับเพราะว่าแต่ละวิชามันก็เปิดไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ให้เอ่อเขาไม่ได้ให้คุณแบบไปมโนว่าฉันจะลงทั้งหมดโดยที่คุณยังไม่ลงทะเบียนนะฮะดังนั้นคุณอยากจะเลือกแผนคุณต้องลงทะเบียนแล้วก็ให้มันเข้าระบบก่อน ผมขอเอาเผื่อๆไว้เลยละกันไม่ว่าจะไปลงในรูปแบบไหนก็แล้วแต่รอทิ้งสักหนึ่งอาทิตย์แล้วค่อยมาเข้าระบบเลือกแผนนะครับผม ระบบเลือกแผนก็คลิกตรงนี้เนาะมันจะขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าหากเข้าระบบแล้วมันก็จะมีให้เลือก นอกจากเลือกแผนแล้วระบบใหม่นี้มันยังเลือกรูปแบบการสอบด้วยนะครับคุณอยากจะสอบแบบออนไลน์ออฟไลน์คุณก็เข้ามาเลือกได้เลยพร้อมกันกับเลือกแผนนะครับผม ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่ามันติ๊กให้เป็นแต่ละวิชาเขาไม่ได้ติ๊กรวมทั้งหมดว่าฉันจะเลือกแผนเดียวทั้งหมดไม่ใช่นะครับ นั่นแหละนะครับก็เลยมาฝากนิดนึงแล้วกัน คือทุกอย่างของมหาลัยมันมีเป็นตัวหนังสือคู่มือต่างๆนะครับก็อยากจะให้เราลองเปิดอ่านดูมันจะช่วยให้เรารู้สึกว่ามันกระจ่างชัดทุกอย่างเลยในเรื่องของคำชี้แจงของทางมหาลัยนะครับก็มาฝากกันสักนิดนึงสำหรับช่วงของการลงทะเบียนเรียนนะครับอีกแค่เจ็ดวันหลายคนก็ไม่รู้ว่าพร้อมที่จะสอบแล้วหรือยังเนาะ เดี๋ยวประมาณช่วงวันพุธหรือไม่ก็วันศุกร์จะมาพูดถึงเรื่องของ อ่าระบบการสอบออนไลน์นิดนึงอันนี้ก็ถือเป็นปัญหาของทุกๆเทอมตั้งแต่มีเรื่องของการสอบออนไลน์มาเดี๋ยวมาพูดกันอีกทีนึงนะครับ